สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปลด Gmail หรือว่าปลดรหัสผ่านหลังจากรีเซ็ตนะครับเครื่องนี้เป็นมือถือ itel นะครับ ให้เราย้อนกลับก่อนนะครับถ้ามาหน้านี้แล้วก็ให้มันมาหน้าเครือข่าย Wi-Fi นะครับแล้วก็เลือก Wi-Fi อื่นก็ได้ที่เราไม่ได้ต้องการเชื่อมต่อนะครับ ตรงนี้เนาะตรงนี้เรากดแช่ที่ปุ่มภาษานะครับแล้วก็กดการตั้งภาษา แล้วก็กดปุ่มปากกานี้นะครับตรงมุมขวานะฮะ เดี๋ยวอ๋อไม่ใช่ <laughs> เพิ่มแป้นพิมพ์ครับขออภัยเพิ่มแป้นพิมพ์นะครับแล้วก็ กดอันไหนก็ได้สักอันหนึ่งนะครับแล้วก็กดตรงมุมขวาบนนะครับแล้วก็กดที่ความช่วยเหลือและความคิดเห็นคือเราต้องหาจุดบกพร่องของมันนะครับแล้วก็เราเข้าไป แก้ไขข้อมูลแล้วก็กดปุ่มแชร์นะครับ ตรงนี้นะให้เราเลือก Google Go คือผมจะสอนแบบสั้นๆเลยนะฮะ ง่ายๆบทได้น่าจะประมาณใช้เวลาประมาณ2นาทีก็น่าจะเสร็จนะครับตรงนี้เนาะพอมาหน้านี้แล้วนะครับ ให้พิมพ์เว็บไซต์นี้นะฮะ nasmobilefix.com นะครับเป็นเว็บไซต์ของผมเองเนาะ แล้วก็ กดเข้าไปเลยนะฮะเลือกตรงนี้นะเลือกที่ อัปเดตข่าวสารอัปเดตข่าวสาร หัวข้ออัปเดตข่าวสารนะครับเว็บไซต์ nasmobile Fix นะ เนี่ยมันจะมาหน้านี้นะครับให้เพื่อนๆเลื่อนลงเลื่อนลง เลื่อนลงนะครับ ก็มันจะมีเนี่ยไฟล์ปลด bypass Google Account 2021 นะครับ ตรงนี้เลื่อนมานะฮะแล้วก็กดเลือกอันแรกเลย Open Lock Screen คือเราจะเข้าไปแก้ไขรหัสปลดล็อกนะครับเราจะหลอกมันเอาง่ายๆคือเราหลอกมันตรงนี้ตั้งเป็นพินก็ได้นะครับตั้งเป็นพิน โอเคผมตั้ง1 2 3 4เป็น0เนาะ0 4ตัวเลย โอเคยืนยัน อันนี้ใส่อะไรก็ได้นะครับสีโปรด โอเคเดี๋ยวเสร็จสิ้น โอเคเรียบร้อยนะเสร็จแล้วนะ พอเราใส่รหัสเสร็จแล้วเราก็ย้อนกลับเลย ย้อนกลับเลยย้อนกลับย้อนกลับย้อนกลับนะฮะย้อนกลับไปหน้าเดิมนะหน้า Wi-Fi เมื่อกี้แล้วก็ย้อนอีกรอบหนึ่งกดข้าม กดไม่คัดลอกนะครับ เราจะไปแบบเร็วๆเครื่องมันช้าเนาะจะไปเร็วไม่ได้ ตรงนี้ใส่รหัสเมื่อกี้เลยที่เราตั้ง ดูว่ามันหลุดไหมนะครับ เรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยกล้วยกล้วยนะฮะกล้วยกล้วย ก็กดข้ามเลยจะเพิ่ม Gmail เลยก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็กด อันนี้ผมทำให้ดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับบางคนที่ไม่รู้นะครับว่ามันปลดยังไงรุ่นเก่าๆมันก็อาจจะปลดง่ายหน่อยนะครับ ก็ไม่ต้องไปร้านนะลองทำดูถ้าเกิดว่าทำไม่ได้ติดขัดอะไรยังไงนะฮะก็ส่งให้ผมซ่อมได้นะผมคิดราคาไม่แพง นะโอเคก็หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับขอบคุณครับ